ครับทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยผ่านไปแล้วเราก็มากล่าวผลการประกาศอย่างเป็นทางการกันทีนี้ใครที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในรอบที่ผ่านมาเนี่ยอย่าลืมไปแจ้งเหตุผลความจำเป็นที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
สำหรับใครที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล 2568 นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ต้องแจ้งเหตุภายใน 7 วันนะครับหลังจากเลือกตั้งครับ บางคนอาจจะมีเหตุจำเป็นนะพี่สมบูรณ์หรือว่าติดภารกิจจนไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับสามารถแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หลังจากวันเลือกตั้งตั้งแต่วันที่
ค่ะ
12 ยาวไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ซึ่งก็มีอยู่หลากหลายวิธีด้วยกันนะเลือกวิธีที่เราเนี่ยสะดวกสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นหนึ่งเลยแจ้งผ่านช่องทางออนไลน์อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องทางที่สะดวกอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือเว็บไซต์ของกกต.เข้าไปที่หัวข้อแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งวิธีที่2ครับคือการแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับเลือกเมนูเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกเมนูตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งหากมีชื่อเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ให้ไปที่เมนูแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกชื่อนามสกุลและก็วันเดือนปีเกิดเพื่อดำเนินการต่อนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านแบบฟอร์มเขาจะมีแบบฟอร์มสทกับพท1/8หรือว่าทำเป็นหนังสือระบุเลขประจำตัวประชาชนแล้วก็ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านไปยื่นต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นที่ตัวเองได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
ครับ อืม
อาจจะไปแจ้งด้วยตัวเองหรือว่าจะมอบหมายให้กับผู้อื่นไปยื่นแทนก็ได้นะคะสามารถจัดส่งได้ทางไปรษณีย์ค่ะแบบลงทะเบียนนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน1
อืม
CCC ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยว่าไม่ได้ไปเลือกตั้งและวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
มันก็จะมีหลายๆเหตุผลถ้าเกิดเข้าไปเลยในแอปพลิเคชัน Smart Vote มันก็จะมีทาง
เราก็จะเห็น
มีคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการในวันเลือก่ตั้งหรือว่ามีเหตุจำเป็น
อ่าใช ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงนั้นพอดีในพื้นที่อันไกล
บ้านอยู่ห่างจากหน่วยเลือกตั้ง
อืม
หรือปะเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลให้เราเลือกให้เราติ๊กอยู่
ใช่เลยนะครับซึ่งบางคนก็น่าจะลงทะเบียนไปแต่ก่อนวันเลือกตั้ง7
อืม
วันก่อนเลือกตั้งแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแจ้งเหตุความจำเป็นไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยก็สามารถมาลงทะเบียนได้7
ใช่
วันหลังจากนี้ยิ่งยาวไปจนถึงวันที่18
อืม
พฤษภาคม 68 เลย
เพื่อบางคนนึกว่าวันเลือกตั้งนี้ไปได้เลยฮะอาจจะไม่ได้ติดภารกิจอะไรแต่เพื่อว่ามีภารกิจด่วนพอดีอาจจะ
อ่า ครับ
ไม่ได้ไปเลือกตั้งก็สามารถไปแจ้งเหตุหลัง7วันเลือกตั้งก็เริ่มตั้งแต่วันที่12แหละว่าที่ผ่านมายาวไปจนถึงวันที่18 พฤษภาคมนี้เพื่อจะไม่ให้เราเสียสิทธิ์เพื่ออนาคตไปข้างหน้า
ครับแต่ว่า 18 เออเราอีลงนายกมั่ง้นายกในหัวปามอะไรแบบนี้ไหม
นายก โอ ในว่าป๋ามีลงโซ่โทแบบนี้อีลงผู้ใหญ่บ้านแบบนั้นหรืออาจจะลงแบบนักการเมืองแบบนี้นะ
อืม แต่ถึงอมยิ้มใจ
เพื่อว่าวันนึงแล้ว
<laughs> อ่านะ
เออ
แต่ไม่ใช่วันนี้นะ
ก็เดี๋ยวค่อยรอติดตามเพื่อว่าอนาคตเรื่องของสิทธิการเมืองต่างๆ
เออ
มันจะได้ครอบคลุมจะได้แบบว่าอยู่ในสิทธิว่าเออเราเนี่ยเคยไปใช้สิทธิ์เคยไปทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศเนี่ย
อืม ใช่ รวมไปถึงไม่ว่าเราอีลงเจอต่อต้อนหรือว่าต่อไปในอนาคตดันไปพบการทำทุจริตนู่นนี่นั่นเนี่ยเราเนี่ยจะลงเจอต่อต้อนนายกคนนี้ต่อต้อนคนนี้เนี่ยเราก็จะทำไม่ได้ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งเหตุจำเป็นในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
อืม ใช่ค่ะ